เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball DOKKAN Battle กันอีกเช่นเคยและในตอนนี้คุณก็อยู่กับการรีวิวหนึ่งในตัวละคร แอล อาร์ ของช่วงฉลองครบรอบ แปด ปีในช่วง part ที่ สอง กับเจ้าโกคูไคตัวนี้ยังไงล่ะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าไประเบิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราอัดคลิปครั้งที่แล้วไปแล้วก็เละเทะกันสุดๆไปเลยใช่ไหมก็บอกเลยว่าว่าระเบิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะครับที่คอยส่งกันมาให้นะครับก็ได้เจ้าโกคูไคตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอาว่าตอนนี้อยู่ในช่วงอวยกันแล้วกันนะว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆทั้งว่ามีการแทงที่ดีมากเล่นเกมสั้นได้ดีเล่นเกมยาวก็ดีมากๆมี damage ที่ใช้งานได้ดีมี Active Skill ที่ใช้งานได้โอเคมากๆเลยนั่นเองครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน keyword สำคัญมากๆในขณะนี้ หลังจากที่ตอนที่มันมาใหม่ๆในช่วงที่มาในเซิร์ฟ เจ พี เนี่ยแน่นอนว่าเราก็เคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าเจ้าตัวละครตัวนี้มันแข็งแกร่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นอะไรต่างๆมากมาย แต่ปัญหาคือมันไม่ได้ถึงขั้นที่เราจะต้องมีติด ไอ ดี นี่เออถึงมันจะเก่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วยังไงล่ะงานเงินอะไรก็ไม่มีนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นข้ามๆไปซะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยจนกระทั่งการมาถึงของด่านมังกรดำในด่านที่ แปด ที่เพิ่งได้รับการอัปเดตในเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ เจ พี อ่าพูดรู้เรื่องอะไรทีเดียวนะก็ทำให้เราจะต้องใช้ cat ของ Full Power แล้วก็ Final Trump Card มาเล่นด้วยนั่นเองครับซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะว่า Full Power เนี่ย cat มันอาจจะพออะลุ่มอล่วยเล่นได้บ้าง adapt เล็กๆน้อยๆแต่ Final Trump Card เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่ไม่ค่อยดีโคตรๆเลยเพราะฉะนั้นการมาของเจ้าเนี่ยถือว่าช่วยเสริมได้ทั้งสอง cat นั้นได้ดีมากๆเลยถ้าคุณมีเนี่ยก็สามารถผ่านสอง cat อย่าง Full Power กับ Final Trump Card ในด่านมังกรดำด่านที่ แปด ได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ระเบิดตัวแล้วก็เอาให้ทุกคนได้เห็นถึงการใช้งานแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูการใช้งานกันจริงจังๆแล้วก็สมกับที่เราอวยหรือไม่ก็ไปดูที่ความสามารถกันก่อนเลย เริ่มกันที่ lead skill นะฮะก็เป็นผู้นำให้กับ cat ของศิษย์สำนักเต่าคีบวกสาม all stat ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ตามสไตล์ของตัวละครคานิวาลนั่นเองนะก็จะนำแค่ lead lead เดียวแต่ได้ lead ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะซึ่งก็พูดกันเลยฮะว่าศิษย์สำนักเต่าเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะเพราะว่า เรียกได้ว่ารวมตัวละครแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นโกคูมากมายสารพัดสารเพในเกมทุกตัวเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองอาจจะเสริมเสริมคุณลินบางตัวที่เก่งๆอย่างคุณลินลินศึกชิงมั่งอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น lead ที่อยู่ในเกณฑ์โอเคกันแล้วกันนะเพราะว่า lead เนี่ยไม่ได้มีความหลากหลายอะไรขนาดนั้นแถมโกคูที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งโคตรๆในตอนนี้เองก็ถือว่าลดปริมาณลงจากเมื่อก่อนที่ว่าเราเรียกได้ว่าโกคูเนี่ยมัน top tier สุดๆแล้วตอนนี้ก็เหลือตัวเก่งๆอยู่แค่ไม่กี่ตัวที่เอามาเล่นจริงๆจังๆใน cat cat นี้แล้วนั่นเองก็ถือว่าเป็น cat สองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในเกณฑ์โอเคก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไม้ตายนะฮะก็แบ่งเป็น สอง ท่าตามสไตล์ แอล อาร์ สุดโก้นั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ท่าเล็กนะเพิ่ม Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ท่าใหญ่นะฮะ Stack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Attack อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะว่าท่าใหญ่เนี่ยมันแบ่งกันนะระหว่าง Stack Defense แบบยาวๆไปเลยกับเพิ่ม Attack แค่ใน turn นั่นเองนะต้องแยกกันไว้นิดนึงนั่นเองนะครับ ก็พูดโดยรวมแล้วกันนะว่าเป็นไม้ตายที่อยู่ในเกณฑ์โอเคนะกันนะว่าเป็นมาตรฐานของตัวละครในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับแต่จุดที่จะดีเลยก็คือไม้ตายใหญ่ที่สามารถ stack defense ได้นั่นเองนะก็จะทำให้ในระยะยาวเนี่ยตัวละครของเราก็จะอึดถึกทนมากขึ้นด้วยนั่นเองแถมด้วยผลพวงจากการมีเพิ่ม attack มาทีหลังก็ทำให้ตัวละครมันตีแรงด้วยนั่นเองครับจุดที่จะน่าเสียดายเลยก็คงจะเป็นท่าเล็กใช่ไหมที่ว่าเออมันก็ไม่เห็นจะมีการ stack อะไรเลยเพิ่งแค่หนึ่ง turn เองเหมือนเจ๋งเลยแต่ก็ต้องบอกกันก่อนนะว่ามันเป็นการ nerf ตัวละครนิดนึงเพราะถ้ามัน stack ทั้งท่าเล็กท่าใหญ่เนี่ยมันก็จะดูเป็นอะไรที่โกงไปนิดนึงเพราะว่าค่า stat อะไรต่างๆของ passive มันเนี่ยมันเวอร์วังอลังการแล้วนั่นเองนะครับก็ส่งให้มันกลายเป็นไม้ตายที่อยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้เลยนั่นเอง แล้วก็ถึง Passive Skill ที่เรียกได้ว่าครบองค์ทรงเครื่องที่สุดเท่าที่ตัวละครหลาย ๆ ตัวจะมีแล้วนั่นเองนะก็เลยส่งผลให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรค่าแก่การมีกันเลยอวยนิดนึงนะ <laughs> เริ่มเลยนะฮะก็เปิดตัวด้วยแอนิเมชันสุดเท่ที่เรียกได้ว่ามาจากเพลงเปิดของ Dragon Ball Kai นั่นเองนะครับก็หลังจากที่เปิดตัวไปก็จะได้รับคีย์บวกสี่แล้วก็ Attack Defense ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำการ guard all ไปด้วยเป็นระยะเวลาทั้งหมด หก turn มีคีย์บวกสี่ให้แล้วก็ Attack Defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอดจากการโดน Survival เค โอ ด้วยนะครับเป็น หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn เท่านั้นนะก็อธิบายกันตรงนี้เลยก็แล้วกันว่า Survival เค โอ ก็คือเมื่อตัวละครตัวนี้ย้ำนะครับต้องเป็นตัวละครตัวนี้เท่านั้นโดนโจมตีจนถึงขั้นตายเนี่ยก็จะไม่ตายและเหลือเลือดหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการรีเลือดให้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตอนจบ turn หากว่าใน turn turn นั้นเรามีเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีคีย์บวกหนึ่งให้สูงสุดที่ ห้า แล้วก็โอกาส critical เก้าเปอร์เซ็นต์ให้สูงสุดที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนั่นเอง หากตัวละครโดนโจมตีครบ ห้า ครั้งเนี่ยก็จะได้รับ defense เพิ่มอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หากโดนโจมตีครบไปถึง เก้า ครั้งเนี่ยก็จะได้รับ Attack เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และตัวละครเนี่ยก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการ nullify การโจมตีประเภท Ki Blast ออกไปแล้วก็ทำการโจมตีสวนกลับไปด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า passive ทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เหมาะสมแก่การโดนตีแล้วก็แข็งแกร่งโคตรๆเลยแถมยังเป็นการ build in ที่ง่ายมากๆนะถ้าเราเทียบกับตัวละครที่ต้องโดนโจมตีเนี่ยเพราะด้วยความที่ว่ามันสามารถ guard all ได้เนี่ยก็ทำให้มันสามารถ build in ได้ดีโคตรๆเลย บวกกับว่ามีโอกาสในการรีเลือดซึ่งก็ดีมากๆแค่จบ turn เนี่ยเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำการรีเลือดให้เราที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นอะไรที่แจ่มโคตรๆเลยต่อมาก็อาจจะบอกว่าเรื่องคีนี่อาจจะไม่ค่อยแจ่มอะไรสักขนาดนั้นแต่ก็ดีที่ว่าตัวละครเนี่ยมีคีบวกให้ตัวเองที่สูงมากๆแล้วติดตัวมีให้อยู่ สี่ มีผลพวงจากการใน turn แรกๆให้ หก turn อีก สี่ ก็เป็น แปด แล้ว แล้วก็โดนสกิดไปอีกก็ได้ไปอีก ห้า ก็เท่ากับว่าเป็นตัวละครที่สามารถยิงไม้ตายได้ง่ายโคตรๆเลยนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะว่าไม้ตายใหญ่ก็ stack ไปด้วยก็จะส่งผลให้มันแข็งแกร่งโคตรๆไปด้วยนั่นเองแล้วก็มีโอกาส critical ที่สูงมากที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพียงโดนสกิดเพียงแค่แป๊บเดียวก็ครบแล้วนั่นเองแล้วก็ทำให้เป็นตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่สามารถโจมตี critical ได้สูงมากกว่าตัวละครปกติด้วยนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะแค่โดนโจมตีครบ ห้า ครั้งก็ได้ defense แล้วก็ เก้า ครั้งได้ attack เนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ความสามารถของมัน boost ไปสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ attack นี้ก็จะทะยานไปได้เท่าตัวหนึ่ง defense ก็ boost ขึ้นมาสูงโคตรๆบวกกับว่าตัวละครสามารถ stack ได้ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถ stack defense ได้ไวมากกว่าตัวละครปกติด้วยนั่นเองนะครับแต่จุดเสียใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความสามารถอย่าง Survival เค โอ นั่นเองนะเพราะว่า Survival เค โอ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวละครต้องย้ำเลยนะว่าต้องเป็นที่ตัวละครตัวนี้และเลือดเหลือหนึ่งซึ่งตลกตรงที่ว่าถ้าเรารอดตายมาแล้วเราโดนโจมตีอีกครั้งเนี่ยก็จะเท่ากับว่าเราก็ ตายอยู่ดีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เออก็พอพอจะใช้ได้แล้วกันนะแต่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้มันดูเป็นตัวละครที่แย่นั่นเองนะแต่โดยรวมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบองค์ทรงเครื่องสุดๆเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สามารถแทงได้ทำ damage ได้แถมมีรีเลือดให้แถมมี critical ที่ดีมากๆก็เลยกลายเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ายังไม่ปลดทางหรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แจ่มแหลมโคตรๆเลยนั่นเองแหมมันดีจริงๆเลยไอ้ของแบบนี้ แล้วก็ Active Skill อย่างบอลเกงกีที่เท่แล้วก็เวอร์วังอลังการสุดๆไปเลยแล้วก็มีเงื่อนไขที่ใช้งานง่ายโคตรๆกันเลยนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มที่ความสามารถของบอลเกงกีตัวนี้นะฮะก็เพิ่ม attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาชั่วคราวแล้วก็หลังจากที่ใช้ Active Skill ไปทุกๆการโจมตีใน turn turn นั้นก็จะเป็น Critical นั่นเองเงื่อนไขในการใช้งานก็แค่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้ได้เลยหรือผ่านไปแล้วห้า turn แล้วมีตัวละครของแคทบุคลากรที่เติบโตมาบนโลกเนี่ยออกมาด้วยใน turn turn นั้นหนึ่งตัวขึ้นไปที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับก็จะสามารถใช้ Active Skill ได้เลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็น Active Skill ที่อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันใช้งานได้ง่ายโคตรๆเลยนั่นเองนะครับแต่จุดที่น่าเสียดายนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของ damage นะเพราะว่ามันจะไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับแต่จุดดีเลยก็คือมันทำให้ใน turn turn นั้นเราสามารถโจมตีเป็น critical แบบการันตีได้เลยนั่นเองแล้วก็จุดที่จะแนะนำเลยในการใช้ Active Skill ที่ดีที่สุดเนี่ยแนะนำว่าให้ตัวละครโดนโจมตีจนครบเก้าครั้งจะดีที่สุดนั่นเองเพราะว่า damage ก็จะสูงที่สุดด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าประมาณนี้สำหรับ Active Skill ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มเลยเพราะใช้งานง่ายแล้วก็มีความสามารถที่ดูดีนั่นเองนะแม้จะขัดใจเรื่อง damage ไปนิดนึงก็เถอะ <laughs> ต่อกันเรื่องของการเดินโพนะจุดที่สำคัญที่สุดของตัวละครตัวนี้เลยก็แนะนำในทางเดียวเลยก็คือเดินเบิ้ลนำให้สุดไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าตัวละครเนี่ยมี critical ที่สูงมากๆอยู่แล้วจาก Passive Skill ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังมี Active Skill ที่การันตี cri ด้วยนั่นเองนะและการเบิ้ลเนี่ยก็เป็นอะไรที่แจ่มโคตรๆเลยถึงแม้ว่าท่าใหญ่เนี่ยจะเป็นการ stack แล้วถ้าเราเบิ้ลไปท่าเล็กมันไม่ได้ stack เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่าเล็กที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ตัวละครมันอึดมากขึ้นด้วยแล้วนั่นเองนะก็เลยจะแนะนำว่าการเดินเบิ้ลเป็นอะไรที่แจ่มที่สุดกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่ารวมๆแล้วความสามารถทั้งหมดยัน Active Skill หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็แจ่มโคตรๆแล้วนั่นเองนะทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรค่าแก่การมีกันสุดๆไปเลยเอ๊ะอวยขนาดนี้อีกแล้วก็ไปดูการใช้งานกันเลย เอาละครับก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้าโกคูไคนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อวยนักอวยหนากันเลยก็แล้วกันนะครับถึงเวลาใช้งานจริงกันแล้ว ตื่นเต้นจังเลย <laughs> เวอร์เวอร์เวอร์ก็ต้องบอกก่อนนะฮะก่อนจะเล่นกันนะฮะเจ้าตัวละครตัวนี้นะฮะมีข้อเสียใหญ่ที่ต้องพูดกันก่อนเลยเป็นข้อแรกก่อนเลยกันแล้วกันนะก่อนที่เราจะไปพูดข้อเสียอื่นนะหนึ่งในข้อเสียแรกสุดเลยนะฮะนั่นก็คือ link skill นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อาจจะแข็งแกร่งในแง่ของแท้งในแง่ของ damage อะไรต่างๆดูแลตัวเองได้ แต่ข้อเสียใหญ่เลยก็คือ link skill นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นนะฮะว่า link skill ที่โดนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นลิงก์ที่ตัวละครมากมายมันมีนะครับไม่ว่าจะเป็น All in the Family In Fighter อะไรต่างๆ Experience Fighter เนี่ยซึ่งก็แน่นอนถ้าตัวละครที่เป็น best link ของมันเนี่ยที่ผมแนะนำให้ ก็จะเป็น สาม ตัวละครนะฮะนั่นก็คือตัว แปด ปีทั้ง สอง ตัวของฝั่ง จี ที แล้วก็ฝั่ง Z และตัวสุดท้ายเลยก็คือ Hung Beast นั่นเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ Hung Beast เนี่ยมันมี All in the Family ซึ่งจะทำให้เจ้านี่มันอึดขึ้นไปด้วย แล้วก็มี Infighter ที่ทำ damage ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น best link ที่ผมแนะนำถึง สาม ตัวนี้นั่นเองนะครับจริงๆจะมีอย่างฮังเด็กตัวใหม่นั่นแหละแต่ว่าทีมที่เล่นจริงๆจะไม่ค่อยได้หยิบมันไปคู่กันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนทีมที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นทีมของ ศิษย์สำนักเต่ากันแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยทีมที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยจะเป็นทีมของ แปด ปีซะมากกว่านะเพราะว่า ถึงแม้ว่า Total School สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะบอกว่าโกคูเก่งๆมันมีเยอะมีโกนกมีโกแก๊งมีอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมีฟูพาวแต่ด้วยความที่ว่าเซิร์ฟ จี บี ของเราในตอนนี้มันยังไม่มีฟูพาวมาก็เลยทำให้ทีมนี้อาจจะยังไม่สมประกอบเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าแนะนำว่าถ้าจะเล่นกันตอนนี้จริงๆเนี่ยควรจะไปเล่นทีมของ แปด ปีอย่างฝั่ง จี ที ซะมากกว่าเพราะว่าเจ้าเนี่ยยืนคู่กับ แปด ปี จี ที ได้ดีมากๆเลยนั่นเองก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า แปด ปี จี ที เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันขาดตัวยืนหน้าซึ่งเจ้านี่ก็เป็นตัวละครที่เอามาแก้ขัดตรงนั้นนั่นเองนะครับก็เกริ่นกันประมาณนี้ก่อนที่จะไปเล่นนั่นเองนะครับเรียกว่าข้อเสียมึงเยอะจังวะ <laughs> อ่ะมาดู defense ตั้งต้นนะฮะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ตัวเพื่อนปลดสองทางอยู่ที่ สามแสนนะเพราะอันนี้ต้องเรียกได้ว่ามันมีผลพวงจากการ support จากเจ้าโกแกงนะฮะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราตัดเรื่อง support ออกไปเนี่ย defense ตัวของผมเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น แล้วก็ตัวเพื่อนอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นั่นเองนะครับใน turn แรกป่ะลุยกันเลยนั่นเองนะครับซึ่ง turn นี้เรายังโดนโจมตีไม่ครบห้าครั้งนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะดูเป็นว่ามันก็
มันดูจะเล่นง่ายเลยพี่ต้องมาเดินตีตั้งหลายครั้งอ่ะ
เออก็ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆที่ว่าต้องโดนตีอย่างโกแก๊งก็ได้อันเนี้ยโดนตีสองสามทีก่อนอาจจะตายกว่าจะครบห้าทีแล้วซึ่งเจ้าหมอนี่มันดีอย่างที่ว่ามันมีการ์ดออมาให้นั่นเองนะครับมา ลุยกันเลยนะฮะใน turn แรกนะฮะก็ให้มี support defense กันไปก่อนนะโดนสกิดสองครั้งนะก็ได้คีเพิ่มมาสองแล้วก็โอกาส critical ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage อยู่ที่สี่ล้านห้า
โอ้พี่ damage แม่งเบาไปต่อแล้วโหตัวล็อกตัวหลายๆตัวยังแรงกว่าเลยที่มึงกลัวอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็แน่นอนนะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันต้องให้เวลากันสักนิดนึงขอเวลาสักหน่อยนึงแค่โดนสกิดเก้าครั้งเนี่ยด่านยากๆเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ครบแล้วนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ยิงไม้ตายไปแล้วก็เป็นการ stack ด้วยนั่นเองนะครับแม่ไม่ต้องกลัวแหม defense
น้อยมากเลยพี่ defense สองแสนกว่าเองอะดู damage สี่ห้าล้านอู้
อวยอะไรของมึงครับพี่แน่นอนนะครับต้องให้เวลามันตั้งไข่นิดนึงนะฮะย้ำสองรอบนะ <laughs> ตัวเพื่อนห้าล้านเจ็ดนะฮะก็แรงขึ้นมาเพราะว่าเจ้าโกแก๊งได้ยิงท่าใหญ่ด้วย แล้วก็ติด critical นะฮะก็ตอนนี้ตัวเราโดนตีไปสี่ครั้งนะเก้าสี่นั่นเองนะก็มีโอกาส critical เกือบเต็มแล้วโดนตีครั้งหนึ่งก็โอกาส critical ก็จะสูงที่สุดแล้วนั่นเองนะครับถือว่าแจ่มแหลมสุดๆผมก็จะเอาโกนกไปไว้ turn ตรงนู้นแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยโกนกก็จะไปยืนข้างกันได้ดีมากๆแล้วผมจะได้เอาโกแก๊งออกจากฝั่งตัวผมแล้วก็เอาไปไว้กับตัวเพื่อนที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเปล่าๆมันเป็นยังไงกันบ้างกันแล้วกันนะครับอ่า ก็จะได้เห็นกันชัดๆนะตอนนี้ตัวเราเหลือโดนโจมตีอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ defense ที่สูงที่สุด แล้วก็ต้องโดนโจมตีอีกเอ่อประมาณ ห้า ครั้งเลยทีเดียว โอเคคุริลินนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครศิษย์สำนักเต่าที่ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปช่วย support อะไรเลยก็ตามนะ แต่ก็หนึ่งก็คือคุริลินตัวนี้มันดูแลตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็มี link in fighter ที่ผมว่าเอามาใช้ก็ทำให้เราสามารถเห็น damage ที่มากที่สุดของเจ้าโกแก๊งได้ด้วยนั่นเองนะเอ้ยไม่ใช่โกแก๊งสิ ถึงแม้มันจะยืนหลายคนแต่มันไม่ใช่โกแก๊งนะเว้ย ถึงแม้จะมีเทนจินทางมีหยำฉามีคูริลินอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ใช่โกแก๊งเว้ยมันคือโกคูคนเดียวอ่ะก็ก็เพราะการมาของโกแก๊งแล้วก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราได้อานิสงส์ตรงนี้เป็นนิดหนึ่งนั่นเองนะครับมาตอนนี้ defense ทะยานไปที่ สามแสนสี่หมื่น แล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าถ้าตัดเรื่อง support ไป defense ตอนนี้จะอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะครับก็ถือว่าเป็น defense ที่ดูไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่ายังโดนตีไม่ครบด้วยนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะ stack กันต่อไปนะน่าเสียดายไม่โดนตีดักหน้านะไม่งั้น turn หน้าเราจะได้เห็น defense ที่ทะยานไปสูงที่สุดด้วยนั่นเองนะครับน่าเสียดายนิดหนึ่งนะ มาแต่เราก็จะทำการ stack กันไปเรื่อย damage เหลือ สี่ ล้านนะก็ด้วยผลพวงว่า link LR กับไซยันเลสหายไปนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าถึงแม้ว่าตัวละครจะเจ๋งขนาดนี้เลยแต่จุดบอดใหญ่ๆของมันเลยอ่ะเป็นเรื่องของ link skill ในไหนเราเห็นไหมครับโจมตีติด cri ตัวผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีออฟ cri เพราะอะไรครับ passive skill cri มันแจ่มโคตรๆเลยสูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมถึงได้แนะนำทุกคนไปเลยว่าการจะเดินโพยเจ้าเนี่ยเดิน critical ไปเอ้ยเดินเบิ้ลพูดผิดไปแน่ เดี๋ยวเดินผิดกันตานะ ก็เดินเบิ้ลให้สุดไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรามีด่านปิลาฟที่ว่าในรายวันเนี่ยมันเป็นออฟ infinity ซึ่งเราสามารถหาออฟตรงนั้นได้เป็นออฟเบิ้ลในช่องเงินได้ถ้าโชคดีก็ได้มาก็ใส่ไปอย่างผมเนี่ยผมก็ใส่ในช่องเงินเป็นเบิ้ลก็เท่ากับว่าตอนนี้ตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมีเบิ้ลอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมาตัวเพื่อน defense อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น นะฮะ stack ไปครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มี support ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ใน turn นี้ตัวเพื่อนก็จะครบความสามารถแล้วนั่นเองนะถือว่าจะจะแจ่มแหลมสุดๆแล้วอ่ะโดนไม้ตายก่อนนะด้วยความที่ว่ามีการ์ดออนะก็จะทำให้มันสามารถทนได้อยู่แล้วก็มี defense ที่โอเคด้วยนั่นเอง มา รวมไปที่หนึ่งแสนนะก็เห็นไหมฮะว่าสำคัญนะตัวละครที่ต้องโดนตีแล้วบิวตัวเองเนี่ยถ้าไม่ได้มีการ์ดออแบบนี้ก็จะบิวตัวเองยากหน่อยให้เหมือนที่ผมบอกอย่างโกแก๊งอ่ะโดนตีแป๊บๆดีไม่ดีแม่งโดนไม้ตายแม่งตายไปก่อนแล้วซึ่งไอเนี่ยมันมีการ์ดออมันก็เลยปลอดภัยในการบิวตัวเองนั่นเองอ่ะตัวเพื่อนโดนโจมตีครบเป็นที่เรียบร้อยนะ turn หน้าก็จะได้เห็น เอ่อ defense ที่สูงที่สุดของตัวเพื่อนนะส่วนตัวเราก็จะไม่ได้เห็นนะแต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่า defense ที่สูงที่สุดของเราเนี่ยอ่ะเพราะผมเล่นจนผมแทบจะจำตัวเลขแล้วละมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น นะซึ่งพอหมด turn นั้นไปแล้วเราได้ stack หนึ่งที defense จะเหลือประมาณ ห้าแสนหกหมื่น นั่นเองก็เรียกได้ว่าในช่วงที่แข็งแกร่งที่สุดของหมอนี่เนี่ยจะมี defense อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ใน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีการ์ดออด้วยก็แข็งแกร่งโคตรๆเลยนั่นเอง มา แล้วก็ใช้ Active Skill ได้นะแต่แนะนำนะครับว่า Active Skill เนี่ยไม่ควรใช้อย่างยิ่งเพราะอะไรรู้ไหมฮะการจะใช้ Active Skill ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดคุณควรโดนโจมตีให้ครบ เก้า ครั้งก่อนเพื่อให้ได้ boost Attack มาก่อนไม่งั้นปาบอลเกงกี่ไปก็จะเบาเป็นตดนั่นเองนะครับมา Defense ของเราตอนนี้ไม่มี support อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นั่นเองนะซึ่งถ้าโดนสกิดดักหน้าไป Defense ก็จะทะยานไปที่ ห้าแสนแปดหมื่น เลยนั่นเองนะครับมา อย่างที่บอกนะว่าเล่นจนแทบจะจำตัวเลขได้หมดอยู่แล้วนั่นเองนะครับถือว่าศึกษามาเยอะเลยนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้เพื่อที่จะได้ทำคลิปรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเองอุตส่าห์ระเบิดตัวหามาเลยนะเว้ยเพราะกำลังใจจากทุกคนนั่นเองนะให้ผมมีมันมาครอบครองแล้วนั่นเองอะ damage ก็ยังสี่ล้านนะแต่ตอนนี้ defense ก็ได้ทะยานไปที่ห้าแสนแล้วนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ boost defense ได้ไวโคตรๆแล้วนั่นเองแล้วก็อ่าไม่ cri ครับตอนนี้โอกาส cri อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ โดนตีไปทั้งหมดสามครั้งอ่ะโอเคใน turn หน้านี้ก็เท่ากับว่าเราจะโดนโจมตีอีกหนึ่งครั้งก็จะมี damage ที่สูงที่สุดนั่นเอง มาแล้วก็ตัวนี้ โกนกเราจะโดนไม้ตายซึ่งตอนนี้เห็นไหมครับว่าตอนนี้เลือดเราอ่าเลือดเรายังเกือบๆอีกนิดนึงขอต่ำๆกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทุกคนจะได้เห็นความสามารถในการรีเลือดสังเกตตรงเลือดดีๆนะ มา อ่าโอเค เออมันตายซะงั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา ไม่ต้องตัดแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเงี้ยคือตอนแรกผมกะว่าอ่าถ้าเราเลือดต่ำอย่างนี้นะสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือผมกะว่าเออเดี๋ยวเราก็แบบ ดูความสามารถในการรีเลือดอะไรอย่างนี้นะก็เลยไม่ได้เห็นความสามารถรีเลือดเพราะไอ้นี่มันตายฟื้นพอดีลืมไปว่าถ้ามันเลือดต่ำไอ้นี่มันตายฟื้นพอดีโอเคโอเค อ่าเรามาดูนกตายฟื้นนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะสำหรับเจ้าโกนกก็ยังใช้งานได้ดีนะก็เอามายืนข้างกับเจ้าโกไคได้โอเคนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลิงคีอะไรก็ตามอย่างน้อยข้อดีคือโกนกมันก็ boost คีให้ตัวเองได้ไอ้ไคก็ boost คีให้ตัวเองได้ก็เลยถือว่าเป็นตัวละครที่เอามายืนคู่กันแล้วก็เล่นแบบไม่ต้องสนใจอะไรได้ง่ายๆเลยนั่นเองมาดูที่ตัวเพื่อนนะสูงที่สุดแล้วก็มี support ด้วย defense ก็น่าจะตกที่ เจ็ดแสน กว่าละอ่าอย่างที่บอกนะว่า defense มัน เจ็ดแสนแปดหมื่น นะซึ่งถ้าตัดเรื่องของ support ไป defense เพื่อนก็อยู่ที่ หกแสน นั่นเองอ่ะมางั้นเรามาดู damage ตัวเพื่อนที่สูงที่สุดก็แล้วกันนะก็จะไม่ใช้ Active Skill ตัวเพื่อนนะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ตัวเรานะผมจะเน้นที่ตัวเราซะมากกว่าในการใช้ Active Skill มา ตอนนี้ตัวเพื่อนน่าจะโดนโจมตีครบหรือยัง ยังไม่ครบนะฮะก็ยังขาดเก้าครั้งนะยังไม่ครบเก้าครั้งนะฮะน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ใน turn หน้าเราก็ไปดูที่ตัวเรานะอย่างที่บอกเนาะ ไม่ cri ด้วยนะฮะน่าเสียดายแล้วเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลด้วยน่าเสียดายโคตรๆแต่ก็นั่นแหละฮะก็โอกาส cri ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกับพวกตัวละคร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยบอกว่าเออบางตัวมี ห้าสิบ ผมก็เดิน cri นะแต่อันเนี้ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากกว่าปกติแล้วเพราะฉะนั้นการเดินเบิ้ลเป็นอะไรที่แจ่มสุดๆเพราะอย่าลืมนะเบิ้ลท่าใหญ่เนี่ยมัน stack เบิ้ลท่าเล็กเนี่ยมันเพิ่ม attack defense ให้หนึ่ง turn ซึ่งก็จะทำให้ตัวมันเนี่ยอึดมากขึ้นด้วยนั่นเองอะแจ่มโคตรๆ cri มีให้สูงมากกว่าตัวละครปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดินเบิ้ลนั่นแหละดีที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วนั่นเองทำให้มี damage แล้วก็อึดถึกทนมากขึ้นใน turn ด้วยแจ่มสุดๆไปแล้วนะย้ำอีกครั้งนะฮะเดินเบิ้ลนะจ๊ะทุกคนอ่าก็มี orb ฟรีให้นะ orb ฟรีในด่านปีลาบก็ไปเอา orb ตรงนั้นแหละมาใช้กัน โอเคนะฮะมาตัวเรานะฮะไม่มี support แล้วก็โดนตีครั้งนี้ก็จะได้ Attack ที่สูงที่สุดด้วย Defense อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น นะฮะอย่างที่บอกนะว่าถ้าเรายังอยู่ในช่วงของหก turn แรกที่ยังมีการ์ดออนและมี Attack Defense ให้อยู่ Defense เราจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น นั่นเองซึ่งตอนนี้ passive ตอนนั้นหมดไปก็อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น นะครับผมอ่ะก็ถ้า stack ต่อไปก็จะเกือบเกือบ หกแสน ได้เลยนั่นเองมา เราก็ทำการ stack ต่อกันไปเรื่อยๆนะใน turn หน้าผมก็จะทำการยิงบอลเกงกีใส่เจ้าโบลี่แดงกันแล้วกันมา มาดู damage กันนะฮะก็คีไม่เต็มนะก็น่าเสียดายนิดนึงนะอ่าโดนโจมตีธรรมดาก็ไม่เจ็บแล้วนั่นเองนะห้าแสน damage อยู่ที่เจ็ดล้านเจ็ดนั่นเองนะซึ่งถ้าเก็บคีเต็มก็ประมาณเก้าล้านเศษๆได้ถ้าเก็บลิงก์เต็มก็คือตีว่าสิบล้านถ้ายังอยู่ในช่วงหก turn แรกที่ยังมีการ์ดออแล้วก็ attack defense ให้อยู่ก็ตีสิบล้านนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีสิบล้านได้อย่างง่ายโคตรๆเลยนั่นเองแม้ว่าจะเป็นตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นึกในอารมณ์เดียวกับจอมันบูก็ได้อ่ะตัวละครที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถตีสิบล้านได้อย่างง่ายได้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับดีมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากๆด้วยนั่นเองดีดูดีกว่าบูเยอะด้วยจริงๆ เพราะบูต้องมาลุ้นการ์ดแต่ไอหมอนี่พอการหมดแต่ก็นั่นแหละพอการหมดมันก็ built-in ตัวเองไปถึงขั้นสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ตัวตัวเพื่อนก็ยังมี support อยู่นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าผมจะขอกด item นะเพราะผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงกับเจ้าโกฟูพาวที่ใส่มากันละกันนะครับอ่ะลุยกันเลยกันละกันก็หวังว่าจะโดนไม้ตายดักหน้าแล้วเราก็จะได้สวนกันแบบว่าเวอร์วังอลังการสักนิดหนึ่งกันละกันนะสวนสวนโชว์คนดูไปสักนิดหนึ่งเราอุตส่าห์อวยมาขนาดนี้แล้วมายิงหมูมาจันมายิงไม่สวนด้วย <laughs> แม่งยิงจริงแต่แม่งไม่สวนนะฮะก็แต่ว่าถ้าเราไม่กด item เนี่ยก็เรียกได้ว่าเจ้านี่ก็ไม่เจ็บนะเพราะว่ามันชนะทางแล้วก็ defense มาสูงมาอะตัวเพื่อนตอนนี้ damage อยู่ที่สูงที่สุดแล้วนะฮะก็มาดูฮะ damage ตัวเพื่อนดาวรุ้งนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่นะเอ้ยสองทางนะ damage อยู่ที่สิบล้านนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าตัวละครแม่งยิงสิบล้านโคตรงานถ้าเก็บลิงก์เต็มก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้ไปอีกนิดนึงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านแล้วก็บวกกับว่าทีมที่ผมเอามาเนี่ยมันไม่ได้มี link skill อย่าง Experience Fighter หรือ In Fighter ที่ว่า Beast มีหรือแปดปีมีเนี่ยถ้าหยิบแปดปีหรือ Beast มาเนี่ยมันก็จะตีแรงมากกว่านี้ด้วยนั่นเองบวกกับว่าในทีมนี้มันไม่ค่อยมี support นะครับซึ่งก็ถ้ามี support นี่ก็เรียกได้ว่าตีกันแบบเวอร์วังอลังการที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนั่นเองนะครับถือว่าแข็งแกร่งโคตรๆเลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เลือดของเรายังไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคืออยากเห็นความสามารถที่ว่าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเลือดเราต่ำเนี่ยเสร็จมันก็จะรีเลือดให้เราด้วย อืมน่าเสียดายนะฮะมาตัวของเรานะฮะตอนนี้ก็ไม่มี support แล้วก็มี item อยู่ defense อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นั่นเองเห็นไหมว่ามัน stack แบบโคตรไวเลยนั่นเองนะแจ่มโคตรๆมายิงคีเต็มๆเบิ่มๆกันไปเลย ก็หวังว่าจะโดนไม้ตายอีกสักทีนึงเอ้าตอนแรกบอกจะกด active เอาไปกด turn หน้าก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะยังไงก็มีเวลาให้ใช้ active skill ดีโดนไม้ตายหมู่อีกสักทีได้ไหมอ่ะขออีกสักหนึ่งทีคืออยากสวนตอนนี้อยากสวนไม้ตาย มันยิงจริงแต่มันไม่สวนนะก็น่าเสียดายนิดนึงนะก็จริงๆว่ามันสวนได้นะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยการสวนของไอ้หมอนี่ก็เป็นเหมือนพวกลิงนะที่เป็น evade นะตอนนี้ก็ได้รับการ buff ให้กลายเป็น nullify แล้วก็เลยจะแข็งแกร่งกว่า damage อยู่ที่แปดล้านนะก็อย่างที่บอกนะฮะว่า damage จะประมาณนี้กับการที่ผมหยิบทีมของศิษย์สำนักเต่ามาถ้าผมหยิบทีมอย่างแปดปีที่เอา จี ที นำเนี่ยมันจะได้ลิงก์อย่าง Experience Fighter มาแล้วก็จะตีประมาณเก้าล้านได้เกือบสิบล้านได้เลยนั่นเองนะครับมาก็ถ้าทำลิงก์เต็มก็คือสิบล้านแล้วก็ถ้าไม่ได้คู่กับตัวนี้ก็จะสิบล้านได้นั่นเอง ถ้าไปยืนกับฮังบีสก็จะได้ defense มากขึ้นด้วยอ่ะเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลยแล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าติด cri อีกแล้วนะฮะ damage โอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแจมแหลมสุดๆไปเลย มาตอนนี้ตัวของเพื่อนนะฮะเราก็จะปล่อยไปอย่างนี้เหมือนเราอ่ะผมเอาไว้ข้างหน้าเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะเพราะตัวเพื่อนเนี่ยตอนนี้ได้ link Infighter แล้วอ่ะก็จะขอดูตัวเพื่อนที่สูงที่สุดตอนนี้ defense ตัวเพื่อนอยู่ที่ เก้าแสนแล้วเห็นไหมว่ามัน stack ได้แบบว่าโคตรเวอร์วังอลังการแล้วไวโคตรๆอ่ะขอกด item อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันมา แล้วก็ให้ตัวนี้ยิงตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้ตัวเพื่อนอยู่ตรงกลางเพื่อดูเรามาดูตัวเพื่อนกันแล้วกันนะไหนๆตัวเพื่อนก็คงจะแรงที่สุดในขนาดนี้แล้วอ่ะ แล้ว turn หน้าผมก็จะยิง Active Skill ของตัวเราไปนะฮะอ่าโอเคนะฮะก็โดนที่เจ้าโกแก๊งนะซึ่งโกแก๊งก็จะทนได้หน่อยๆนะเพราะว่ามันมี Reduce Damage ด้วยแล้วก็บวกกับการกด item ไปด้วยก็จะแจ่มเสียดายที่ว่าทำไมไม่ยิงใส่โกไข่ก็จะได้สวนงามๆสักนิดหนึ่งอ่ะสองแสนสามนะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าเลือดเราต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วดันเป็น Dokkan Mode ด้วยเพราะฉะนั้นผมจะไม่กด Dokkan Mode นะเพราะว่ามันก็จะได้ตีไม่ค่อยเข้าเลือดมันจะได้เด้งน้อยๆด้วย อืมโอเคอิคุโซไม่ต้องติด cri ด้วยเพราะถ้าไม่ติด cri เนี่ยมันจะได้เบาๆเลือดจะได้เด้งมานิดเดียวพอ อ้อยไม่ได้แต่ว่าว่าตอนนี้เลือดเรามันจะจะเยอะกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าข้อดีคือถ้าเลือดเราตอนจบ turn มันต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้นี่มันรีเลือดให้เรามาด้วยก็ดีมากๆเลยนั่นเอง damage ที่ สิบเอ็ด ล้านนะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าได้ link skill อย่าง Infighter ที่เป็นอันเนี้ยให้มองในกรณีว่าเป็นฮังบีสยืนข้างๆเนี่ยก็ได้ damage ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับติด cri ไปด้วยนะตัวเพื่อนไม่ค่อยเบิ้ลให้ดูเลยฮะตัวเพื่อนอัพเบิลมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะตอนนี้เลือดเราต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ดูเลือดนิดนึง โอเคเลือดมันยังไม่ค่อยต่ำถึงไอ้นี่แต่เลือดก็น่าจะเต็มเนาะ โอเครีเลือดขึ้นมานะโอเค มาผมก็จะเอาไว้ข้างหน้าไปเลยแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนไว้เรามาดู Active Skill กันก่อนแล้วกันฮะตอนนี้ Defense ของตัวเราอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น แล้วเห็นไหมฮะว่ามัน stack Defense ได้โคตรไวมากๆเลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆถึงแม้ว่าตัวเปล่าๆอาจจะเจ็บไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ลืมอ๋อผมลืมเรื่องพูดข้อเสียไหนๆผมก็คงเราคงจะไม่ได้เห็นเรื่องของ Survival เค โอ แล้วเอาเป็นว่าพูดตรงนี้เลยกันละกันนะข้อเสียใหญ่ของเรื่อง Survival เค โอ นั่นเองนะครับหนึ่งก็คือ Survival เค โอ คือเมื่อตัวละครเราโดนโจมตีจนตายเนี่ยสมมุติว่าเรามีเลือดอยู่เท่าไหร่ก็ตามสมมติเรามีเลือดห้าแสนโบลี่ยิงไม้ตายใส่เรามาแล้วแรงโคตรๆเราจะโดนที่สี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเราจะเหลือเลือดหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เราไม่ตายฮะแต่ข้อเสียของ Survival เค โอ คือถ้าหากตัวละครแม่งดันเผลอโดนสกิปอีกหนึ่งทีแม่งก็ตายอยู่ดีนั่นเองนะครับเพราะเพราะฉะนั้น Survival เค โอ เนี่ยจะมีความสำคัญที่สุดเลยก็คือโดนโจมตีครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายและไม่โดนตีต่ออ่ะมันก็จะเป็นข้อดีที่สุดของ Survival เค โอ นั่นเองนะครับอ่ะไปพูดแค่นี้แหละไปดู Active Skill กัน เรียกชาวแก๊งบินออกมา อืม ก็ห้าล้านนั่นเองก็เรียกได้ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่า Active Skill เนี่ยหรือบอกยังไม่ได้บอกเอาเป็นว่าบอกตอนนี้กันนะว่า Active Skill เนี่ยจะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะแถมแรงสุดเนี่ยยังอยู่ในช่วงหก turn แรกเท่านั้นด้วยนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่อง damage ของ Active Skill นั่นเองนะครับแต่ก็เป็น Active Skill ที่ดีเพราะทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถโจมตีแบบการันตี Critical ได้นั่นเองอ่ะผมจะเอาไปวางไว้ข้างหน้าเลยก็แล้วกันเพราะหวังว่าเราจะโดนโจมตีไม้ตายดักหน้าด้วยนั่นเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยขอสวนไม้ตายสักหนึ่งทีให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งกันละกันนะมา ดักหน้ามาเลยแบบเบิ่มๆมาขอสวนสักหนึ่งทีไหนๆมึงก็ไม่ยอมจะสวนให้กูสักทีเลยเนี่ยสวนสักหน่อยมายิงมาเลยยิงยิงสิโว้ยยิงสักหนึ่งทีขอร้องนะตีทั้งสี่ห้าทีไม่ยอมยิงนะโอ้โหน่าเสียดายสุดๆแหม ไม่ยอมยิงไม่ตายใส่กันอย่างนั้นหรือเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะ stack ไปอีก defense ของเราตอนนี้ก็อยู่ที่เกือบเกือบแปดแสนแล้วไม่ตายทั้งหนึ่งที่ไม่ยิงนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆนะซึ่งก็โอกาสสวนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ให้ตีว่ามีพลังในการสวนระดับเดียวกับเจ็ดปีลิงนั่นเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแต่ข้อเสียของเรื่องสวนเองก็มีนะครับเพราะว่ามันมันยิงตรงกลางดังนั้นโถน่าเสียดายก็ไม่รู้นี่หว่าว่ามันยิงตรงกลางนะอ่ะต่อกันที่เรื่องสวนนะต้องบอกก่อนนะว่าสวนเนี่ยมันสวนแบบจำกัดนะครับมันไม่เหมือนลิงที่ว่าลิงเนี่ยมันสามารถสวนได้ทุกอย่างใช่ไหมเจ้าเนี่ยมันจะสวนเฉพาะการโจมตีที่จะเป็น cri blast เท่านั้นนะซึ่งตอนนี้การโจมตีที่เป็น cri blast ที่เด็ดๆหน่อยก็จะเป็นด่านโบลี่ก็แล้วกันแล้วก็ด่านปลาดุกที่เป็น red zone นะส่วนด่านอื่นๆจะไม่ค่อยมี cri blast แล้วก็ทำให้การสวนเองก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยนั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็น nullify เนี่ยก็ให้มองในกรณีเดียวกับไอสองก็ได้นะครับประมาณนั้นนั่นเอง มาเอาเป็นว่าครั้งสุดท้ายแล้วก็ขอดูสักหน่อยแล้วกันว่าตัวเพื่อนเนี่ยมันจะ active skill ได้เอาเป็นว่าผมขอ active ไอ้นี่ไปด้วยเลยมา อีมาดาวเออภาษาอังกฤษก็คือ now เพราะว่าจะได้ยิงคีย์เต็มๆแล้วก็มาดูแล้วกันว่าตัวเพื่อนยิงกันแบบเบิ่มๆคือลือจะเป็นยังไงนะเพราะว่าไหนๆก็ turn นี้ก็จะเป็น turn สุดท้ายที่ผมจะใช้ตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะไปสรุปกันเลยนั่นเอง อือหือนานๆที่จะได้ใช้เหมือนกันนะ Active Go Gang มา อย่างน้อยตรงนี้สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดเลยมันก็คือการที่เราสวนท่าไม้ตายนั่นเองไอ้แต่ก่อนไปสวน defense หนึ่งล้านแล้วนะครับมามี support นี่มันแจ่มจริงๆเลยนั่นเอง <laughs> แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้แหละมาดูกันว่าตอนนี้เรามองเห็นไม้ตายแล้วว่ามันจะโดนหรือไม่นะอย่างน้อยนี่ขอสักแบบสวนแบบเบิ่มๆคือลือสักหนึ่งทีหน่อยวะมา ตอนนี้ก็จะตีแรงสุดๆนะเพราะว่าได้ผลพวง support จากไอ้เจ้าโกแกงที่ยิงข้างหน้าด้วยนะเนี่ยโกแกงนี่พอยิงไม้ตายใหญ่เนี่ยจะทำให้ตัวหลังมันยิงไม้ตายแรงขึ้นมาด้วยนะครับผมมา ก็มาดูที่ตัวเพื่อนแล้วกันนะนะไม่ได้ดูที่ตัวเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ยขอได้สวนสักหนึ่งทีในคลิปก็เป็นอะไรที่แจ่มสุดๆแล้วหรือถ้าไม่สวนเนี่ยก็ไปดูเลยว่าพลังแห่ง Survival เค โอ เป็นยังไงกันแล้วกันนะ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถที่ไม่ได้เห็นนะก็คือการรีเลือดนะน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเลือดต่ำกว่ามันก็ใช้งานได้ง่ายโคตรๆเลยนั่นเอง damage สิบล้านนะมา จัดไปตัวเพื่อนแปลงร่างเป็นหัวทองแต่ไม่ติดซุปเปอร์ไซย่าเพื่ออะไรฟ้า เอาติด cri ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นสวนอยู่ดีนั่นเองนะแต่ก็อย่างที่บอกอ๋อบอก damage ไว้ก่อนแล้วกันนะว่าถ้าเราได้ยิงไม้ตายก่อนอย่างเงี้ยไอ้สวนเนี่ยมันจะสวนที่สองล้านนะฮะก็ถ้าโดนดักหน้าเนี่ยประมาณล้านหกนะสถานการณ์ไม่มี support นะครับประมาณนั้นบอกบอกเป็นตัวเลขกันแล้วกันนะไหนๆก็ไม่ได้เห็นกันแล้วนั่นเองเอาเป็นว่าถึงเวลาที่เราจะต้องสรุปเจ้าตัวละครตัวนี้กันแล้วกันนะครับผมก็ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร แอล อาร์ ที่เป็น keyword สำคัญอย่างที่ผมบอกนะว่ามันมีข้อดีเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ built-in ตัวเองที่ง่ายโคตรๆมีความอึดมี damage อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แจ่มโคตรๆใช้งานง่ายดูแลตัวเองดี damage พร้อมคือเรียกว่าเป็นตัวละครที่ครบองค์ทรงเครื่องสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับตัวละครมีข้อดีขนาดนี้มันก็มีข้อเสียใหญ่ๆกันแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับเลยก็อย่างที่บอกในช่วงแรกเลยหนึ่งนั่นก็คือในช่วงของเรื่อง link skill นั่นเองเพราะว่าหนึ่งก็คือ link skill เนี่ยมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นการจะหาคู่ลิงก์ดีๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างให้สามตัวนั้นก็ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยเห็นไหมว่าผมหยิบ Total School มาเนี่ย damage อะไรต่างๆมัน drop ไปเพราะว่าลิงก์มันแหว่งไปเยอะมากๆเลยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเสียดายโคตรๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็สองในเรื่องของการสวนเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นไปแล้วฮะว่าถ้ามันไม่สวนมาเนี่ยมันก็สวยมากๆแล้วแล้วก็เรื่องว่าสวนเนี่ยมันจำกัดแค่เป็น cri blast นั่นเองนะแต่ข้อนี้เนี่ยผมอาจจะอารมณ์อร่วยนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าข้อข้อใหญ่ๆเลยคือมัน stack defense จนสูงว่าอาจจะพอทนนู่นนี่นั่นได้ดีมากๆอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นว่าข้อเสียใหญ่ๆสองข้อก็จะเป็นประมาณนี้แล้วข้อเสียจุดสุดท้ายเลยนะฮะข้อที่สามของพวกเรานั่นก็คือมันเป็นตัวละครตู้เหรียญเขียวนั่นเองฮะหนึ่ง <laughs> ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจละหนึ่งก็คือนอกจากว่าหลายๆคนอาจจะเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยคือมันเปิดยากข้อที่สองคือตู้เหรียญเขียวเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่คาดเดาการมาไม่ได้ให้มองกรณีอย่างโกโนะอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาก็หนึ่งปีโกแก๊งก็ไม่รู้แม่งวนกลับมาตอนไหนอีกนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่หายากโคตรๆเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อดีข้อเสียเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจไงก็อย่าลืมเอามาที่ช่องคอมเมนต์กันได้แล้วหรือใครยังไม่มีดูแล้วถูกใจหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครเป็นให้แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยผมก็ได้มีตัวละครตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณจ้า <laughs> ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับก็ไว้ติดตามคลิปถัดไปกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า